พี่อ๋อไม่ดูฮวงจุ้ยเหมือนชาวบ้านมั้ง คือฮวงจุ้ยพี่อ๋อมันไม่เหมือนชาวบ้าน
เออไม่รู้ไม่เคยดูคนอื่นแต่กู
คือ คือคือในมุมพี่อ๋ออ่ะพี่อ๋อไม่ชอบหมอดูฮวงจุ้ยที่พูดกับกูว่าไอ้นั่นก็ต้องทุบไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่ดีคือคือในมุมพี่อ๋ออ่ะพี่อ๋อมองพี่อ๋อเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันไม่มีสิ่งใดในโลกที่ดี
อ๋อใช่ใช่ใช่
อย่างเดียว
อย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอครับ
นึกออกปะ ดีโดยที่แบบ มึงไม่มีเสียเลยเป็นไปไม่ได้
ไม่มีเสียเลย อืม
นึกออกใช่ปะ
ครับ
แล้วมันก็ด้วยความที่พี่อ๋อทำงานมาตั้งแต่เด็กเนาะ เวลาเราเดินเข้าไปในบ้านของคนที่คนคนนี้กำลังจะรวยอ่ะเขากำลังจะรวยอ่ะ มึงเชื่อไหมว่าเขาทำสีบ้านทุกอย่างถูกหมดโดยที่เราไม่ต้องดูให้ด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวใช่แต่ในขณะเดียวกันเราไปเจอกับคนที่แบบรวยชิบหาย
ใช่จริง ครูเคยเจอ
แต่เป็นเจ้าของหมู่บ้านด้วยมีบ้านเล็กที่เยอะมากเลยเฮียมีให้กูเลือกเลยแต่มึงเชื่อมาเลือกมาทุกอันก็คือตกเจ็บป่วยตกตกที่แบบทำให้ตัวเองต้องแบบแย่แล้วกูก็แบบ
อืม อืม
นี่แหละมันคือกรรมของมนุษย์พี่อ๋อเคยพูดกับทุกคนเสมอว่าสำหรับพี่อ๋อทุกอย่างที่พี่อ๋อรู้อ่ะมันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไงมันก็คือมนุษย์
อืม ครับ
เหตุผลเพราะว่ามันต้องเป็นมนุษย์ที่เลือกว่าจะทำหรือไม่ทำได้หรือไม่ได้นึกออกปะดังนั้น
อืม
ทุกอย่างที่กูสอนทุกอย่างที่กูพูดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่ง mindset ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คำถามนะ สำหรับพวก เอ ไอ หรือสำหรับพวกลูกศิษย์ก็จะแบบมันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
<laughs>